สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิปนะครับผม เราเจอไข่มุกแห่งอันดามันอีกหนึ่งตัวแล้วสวยมาก สวยมากๆเลยครับผม ผมจะบอกว่าตัวนี้หายากมากๆนะครับผมที่จะได้เจอนะครับผมเป็นเอื้องเข็มแสดนะครับผมไม้ป่าแท้จากภาคใต้ ไม้ป่าแท้จากภาคใต้แพนดูความสดเลยครับผม แพนดูความสดของกล้วยไม้ป่าแท้จากภาคใต้จากจังหวัดนราธิวาสตัวนี้เลย เอื้องเข็มแสดนะครับผม เอื้องเข็มแสดถูกสวยมากดูครับ ดูความเป็นกอ ดูความเป็นกอและเป็นไม้สด และเป็นไม้ป่าในไทยภาคใต้นะครับผมความทนแดดทนร้อนทนฝนทนหนาวเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะเขาเป็นไม้บนเกาะเนาะ เนี่ยครับผมดูสิครับ ไม่ได้หามาง่าย ๆนะครับผมเข็มแสดในไทยแบบเนี้ยดูเลยกออลังการสวยหมดเลย แต่ผมขายถูกมากเลยนะครับผมปกติกอแบบเนี้ยกอละ500-600นะเพราะเป็นเข็มแสดในไทยนะครับผมและเป็นตระกูลเข็มที่ค่อนข้างหายาก เข็มแสดต้นจะเป็นแบบนี้ก็จริงนะครับผมต้นไม่ใหญ่แต่เวลาออกดอกจะอลังการมากนะครับผมเนี่ยนี่ช่อดอกเก่าเขาฝักเขาและยิ่งเป็นไม้ป่าแท้แบบนี้สายพันธุ์พ่อสายพันธุ์แม่ของเขาจะแข็งแรง แข็งแรงกว่าไม้ขวดหรือไม้ฟาร์มแน่นอนครับผมสวยหมดเลยอลังการหมดเลยนะครับผมเอื้องเข็มแสดนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้ที่ทนแดดนะครับผมเลี้ยงง่ายดอกสีสดสวยงานกอแบบนี้หาไม่ได้ง่าย ๆ แน่นอน ผมตื้อพ่อนายพรานคนนี้อยู่นานมากกว่าเขาจะหาให้ผมได้นะครับผมคือผมชอบเข็มแสดใต้เพราะว่ามันช่อใหญ่นะครับผมแล้วก็มันทนนะครับผมมันไม่เหมือนความที่เป็นเข็มแสดของอีสานอีสานมันก็จะสวยไปอีกแบบนึงแต่มันเล็กครับผมมันไม่สวยฉ่ำเหมือนเข็มแสดภาคใต้แบบนี้แล้วดูเขาสดมาแล้วสวยมากต้นสมบูรณ์หมดเลยนะครับผมรากแน่นปลูกยังไงก็ติดแน่นอนตัวนี้ และเป็นงานกอหมดเลยนะครับผมวันนี้ผมจัดจำหน่ายเอื้องเข็มแสดภาคใต้ของเรานะครับผมจะจัดจำหน่ายในราคากิโลถูกๆ เพราะไม่มีเวลาถ่ายรูปแยกเป็นชุดนะครับผมปกติชุดแบบนี้ก็500-600แล้วนะ อันนี้แจ้งกันตามตรง วันนี้ผมได้มาแค่6ถึง7กิโล และเป็นงานกองานคัดทั้งหมดเลยนายพรานคนนี้ทำของมาดีมากนะครับผม ครึ่งกิโลเราจัดจำหน่าย700ส่งฟรี ครึ่งกิโลนะครับผม700ส่งฟรี1กิโล1,200 บาท1กิโล1,200 บาทนะครับผมใครรับ3กิโลขึ้น 3,000 บาทส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางเป็นสายพันธุ์แต้ไม้ภาคใต้นะครับผมเป็นสายพันธุ์กล้วยไม้แท้ป่าแท้จากภาคใต้ ครึ่งกิโล700 บาท มีบริการขนส่งเก็บปลายทางส่งฟรีนะครับผม1กิโล1,200 บาทส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทาง ใครรับ3กิโลโคตรคุ้ม 3,000 บาท รวมส่ง 3,000 บาทรวมส่งนะครับผม ผมจะบอกเลยว่าเก็บเลยไม้เซตนี้สวยจริงๆ และเป็นไม้ภาคใต้นะครับผม กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายในภูมิอากาศบ้านเราเนาะ ใครที่เป็นนักสะสมกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผม ทนแดดอึดสวยนะครับผม แพนดูเลยโต๊ะนี้สวยหมดเลยทุกกิ่งไม่มีตำหนิเลยนะครับผม สวยสดไม้มากออลังการงามสะใจ ครึ่งกิโล 700 บาท 1 กิโล 1,200 บาท ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะครับผม ใครรับ 3 กิโลผมให้พิเศษไปเลยแบ่งกันไปปลูก 3,000 บาท รวมส่งนะครับผม พืช เป็นวัสดุปลูกก็จะเป็นตัวกาบมะพร้าวสับหรือมอสต่างๆ ยีสต์ต่างๆ เนาะ ช่วงแรกๆก็อนุบาลเขาในร่มรำไรหน่อยเพราะเป็นพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศ พอรากเขาเดินเสร็จปุ๊บคุณสามารถเอาไปเกาะเป็นต้นไม้เป็นกลุ่มเป็นก้อนได้เลยนะครับผม ยังไงใครสนใจเอื้องเข็มแสดภาคใต้นะ กองนี้นะครับผมมีอยู่ประมาณ 7 กิโลนี่แหละ หมดแล้วหมดเลยนะครับผมครึ่งกิโล 700 บาทรวมส่ง 1 กิโล 1,200 บาทรวมส่งโคตรคุ้มนะครับผม 3 กิโลรับไปเลย 3,000 บาทรวมส่งนะครับผมควรสะสมเลยไม้เซตนี้สวยจริงๆนะครับผมยังไงกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับผมใครสนใจกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆนะครับผมโทรมาแอดไลน์มาสอบถามที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมเอื้องเข็มแสดกล้วยไม้ป่าแท้ภาคใต้เซตนี้ครึ่งกิโล 700 ส่งฟรีนะครับผมครึ่งกิโลเราก็แบ่งนะ 1 กิโล 1,200 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะครับผม 3 กิโล 3,000 บาทส่งฟรีนะ โทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยครับ สวัสดีครับ